มาต่อไก่เนาะมันนี่เนาะ ดูผลงานเนาะ ยิงละถึกแล้วคุณผู้ชม ยิงละยิงละถึกละ ยิงจึงบบบทางไปเนาะ ผลงานเนาะ ผลงานไก่แม่มื้อนี้ มีผลงานเด้อมื้อนี้เด้อ ได้ผลงานได้มื้อนี้ นี่ไก่แม่หมาน เห็นบ่ผลงานของเรา ต่อปืนเนาะมื้อนี้ต่อปืน เอาจบคลิปเท่านี้เด้อ